ปาล์มสามปีเนี่ยสองถึงสามปีส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้แทงกันไม่แทงไม่ตัดลูก แต่ของเขาเนี่ยได้ขายลูกครับ
ต้น ปาล์มอายุสามปี ต้นล้มไปแล้วยอดล้มไปแล้วถึงที่เรียกกันขั้นว่านะครับล่อแร่ล่อแร่เสียชีวิตแหล่ไม่เสียชีวิตแหล่ ในการฟื้นฟูเป็นอย่างไรผมขอถาม
ค่ะ
พี่แป้น
ค่ะ
ซึ่งมาค้นพบเจอสวนแห่งนี้
ค่ะ
ว่าต้นของเขาต้นปาล์มของเขานั้นนะครับ ปลูกแล้ว เกือบตาย และฟื้นฟูอย่างไรครับ
ก็พอเข้ามาก็ตกใจเลยครับว่าโอ้โหสวนนี้นี่ คือโทรมมากเลยครับแล้วก็มีปัญหาถือว่าค่อนข้างที่จะหนัก น่าดูเหมือนกันก็คือส่วนนี้เนี่ย เขาใช้ยาฆ่าหญ้าครับ
อ๋อ
พอใช้ยาฆ่าหญ้าเสร็จเนี่ยมันจะทำฝนก็จะตกบ่อยที่นี่ถ้าฝนตกแล้วทีนี้มันก็ซึมลงที่พื้นทำให้ปาล์มเนี่ยไม่แข็งแรงก็คือในทั้งสวนเนี่ยยอดจะหักครับยอดจะหักแล้วก็ใบเหลืองแล้วก็ทยอยตายทีละต้นทีละต้นครับ
อ๋อครับ โอ้ ตอนนั้นที่เข้ามาเนี่ยเขาปลูกปาล์มได้อายุกี่ปีแล้วครับ
ตอนนั้นก็เป็นสองปีห้าเดือนครับ
นั้นมันยอดล้ม เหตุผลที่ยอดล้มยอดหักเนื่องจากว่าเขาใช้สารเคมี
ใช่ครับ
ในการปรับวัชพืช
ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พี่แป้นครับ
ค่ะ
พี่แรมครับ ตอนที่มาเห็นครั้งนั้นน่ะเราคิดว่า มันมีโอกาสรอดสักกี่เปอร์เซ็นต์โดยที่เรายังไม่พูดถึงเรื่องคู่หูมหัศจรรย์นะโดยสายตาของนักการเกษตรทั่วไปเนี่ยคิดว่าอย่างไรครับ
ตอนนั้นนะอาจารย์มาถึงเห็น คิดว่าไม่รอด
ไม่รอด
ไม่รอดค่ะ
เป็นศูนย์แน่นอน
เป็นศูนย์
ครับ
อาจารย์ประสานเริ่มแนะนำเจ้าของสวนเขาอย่างไรครับ
ในตรงนี้นะครับเราก็แนะนำระดับแรกก็คือเราตัดที่ต้นปัญหาก่อนก็คือให้หยุดใช้เคมีนะครับโดยการที่ ไม่ให้ใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้คู่หูของเรานะครับในการที่ฟื้นฟูฟื้นฟูก็คือหมายถึงว่าเราไปเติมแร่ธาตุให้พืชเนี่ยมันแข็งแรงอพอได้ฉีดประมาณสักยี่สิบวันเนี่ย พืชที่จากยอดหักทั้งสวนแล้วก็มีเหลืองแล้วก็เริ่มทยอยตายเนี่ยกลับเริ่มมียอดใหม่แล้วยอดใหม่ทั้งหมดเนี่ยทั้งสวนเนี่ยไม่มียอดหักเลยครับนี่คือการที่ตอบโจทย์ในในที่เราใช้คู่หูครับ
ใช้ไปยี่สิบสองวัน
ครับใช่ครับ
ยี่สิบสองวันเจ้าของสวนโทรตามให้มาฉีดซ้ำ
เจ้าของสวนเขาสังเกตได้ทันที
ใช่ค่ะ
โทรตามเลยว่ารีบมาฉีดด่วน
ใช่ค่ะ
ครับ
หลังจากเราฉีดไปจนถึงยี่สิบสองวัน
ค่ะ
ครับ
และเราตอนนั้นเราใช้ต่อเนื่องหลังจากยี่สิบสองวันนั้นไปไปอีกเท่าไหร่ครับแบบว่า
เดือนหนึ่ง
ครับก็เดือนละครั้ง
อีกเดือนหนึ่ง
เดือนละครั้ง
หลังจากยี่สิบวันเนี่ยเรามาเห็นปาล์มนะครับปาล์มด้วยการเปลี่ยนแปลงที่เราใช้คู่หูตรงนี้คือเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะมากจากที่เดิมที่โทรมมากครับ แล้วทีนี้เราเข้ามาด้วยว่าคือสิ่งที่เราทำนะครับให้เกษตรกรช่วยเหลือเกษตรกร ชาวสวนปาล์มเนี่ยพอเข้ามาเสร็จเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะภูมิใจมากมากในในการที่เราได้ช่วยเหลือเขา
มากกว่าเจ้าของสวน
เจ้าของสวนเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
ผมถามอัตราส่วนที่ใช้ตอนนั้นนะครับตอนที่ครั้งแรกอะที่เจ้าของสวนเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในยี่สิบวันใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบวัน เออเขาใช้อัตราส่วนยังไงครับถึงมัน เปลี่ยนจากยอดล้มที่จะตายนั่นแล้วมันขึ้นมาได้นะครับ
ครับ ก็เราใช้นะครับอ่าเวอร์แพนเนี่ยใช้สามช้อนนะครับสามช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แล้วก็ใช้ ไคโตซานเนี่ยคือใช้ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซี
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งบอโดนี่นะฮะ
ครับ
ต่อหนึ่งน้ำน้ำยี่สิบลิตรนี่นะ
ครับต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
ครับผมจากนั้นพอไปฉีดครั้งที่สอง ผลมาอะไรตามมาอีกครับ
ตอนนี้ก็ผลที่ตามมาก็คืออ่าจากที่มันต้นเล็กอยู่ไม่มีลูกนะครับ ก็เป็นอ่าแต่ทีนี้พอฉีดได้ประมาณอ่าสองสามครั้ง
สองสามเดือนว่าเถอะ
เริ่มใช่สองสามเดือนนี้เริ่มออกลูกครับ
ครับ
มันจะมีลูกติดออกมาด้วย
อ้าว
แล้วก็ก็จะเห็นว่าอ้าวมันออกทลาย เริ่มออกทลายอ่าสามารถที่จะ ที่จริงอะปาล์มสามปีเนี่ยอ่าสองถึงสามปี ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้แทงกัน ไม่แทงไม่ตัดลูก
อ่า
แต่ของเขาเนี่ยได้ขายลูกครับ
ค่ะ
ติดตั้ง
ขายครั้งล่าสุดเมื่อสามวันที่แล้วได้ห้าร้อยกว่ากิโลแล้วก็ได้คิดเป็นเงินมาได้สี่พันเก้าร้อยบาทค่ะ
สี่พันเก้าร้อยบาท
จาก ค่ะ
จากการที่มันจะล้มไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ยังได้เงินมา สี่พันเก้าร้อย บาท
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาขอโทษนะครับเขาใช้ คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยไปสักเท่าไหร่ครับ
คือเนื้อเนื้อที่สิบไร่เนี่ย เราใช้คือมันประหยัดมากๆครับ คือใช้แค่ชุดเดียวครับ ต่อครั้ง
เลือกต่อเดือนนะ
ชุดเดียว ต่อเดือน
ครับใช่ต่อเดือนครับ
เพราะเราพ่นเดือนละครั้งเดือนละครั้งถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ เดือนละครั้ง
นี่เราดูแลมากี่เดือนครับพอผลผลิตเริ่มพอถึงผลผลิตมันออก
อืมห้าเดือนแล้วนะอาจารย์
ครับผม
ห้าเดือนแล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะตอนเราไม่เห็นนั่นมันสองปีห้าเดือน
ครับ
ใช่
เราดูแลมาห้าเดือนก็เก็บ
ครับ
ใช่
ผลผลิตได้
ได้ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มหัศจรรย์มากนะ
ค่ะ
ครับ
จากที่มันจะไม่ได้เงินอ่ะ
ครับ
ยังเก็บเงินกลับมาได้ สี่พันเก้า
ได้ค่าปุ๋ยคืนแล้วอาจารย์
ค่าปุ๋ยคืนแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วได้ต้นไม้คืนมาอีก
ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ต่อเข้าไปอีกปาล์มนี่เขาจะมีอายุเท่าไหร่ครับหลังจากนี้ไป
กี่ปีอ่ะ
ยี่สิบปี
ครับ
ยี่สิบปีดังนั้นอีกยี่สิบปีนี้ก็เก็บเก็บอย่างเดียวเลย
เก็บอย่างเดียวค่ะ
ครับ
มีแต่งานเก็บเก็บแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นด้วย อาจารย์ประสานครับผมอยากถาม อาจารย์ประสานเนี่ย บอกว่าเมื่อกี้ผมเดินผ่านมา ผมเห็นมันมีเหมือนกับ สองสองฟากอะไม่เหมือนกันอะ
ครับ
มันมันยังไงครับเล่าตรงนี้ผมฟังนิดเถอะครับ
อ่า คือในตอนแรกนะครับ ในการที่เราฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ปาล์มซึ่งเป็นที่อายุน้อยอยู่ที่สองปีกว่าอยู่ที่เราทำอยู่นะครับ
ครับ
คือทีนี้เราใช้ใช้คือสาม สามช้อนเนี่ย ก็ถามว่าฟื้นฟูได้โอเคไหมก็ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดี แต่ทีเนี้ย อีกครึ่งหนึ่งอ่ะเราทดลองใช้คือใช้สี่ช้อน
ตัวนี้เพิ่มไปสี่ช้อน
ใช่ครับด้านหลังครับสี่ช้อนนี่ครับอ่านี่ครับช้อนนี่ครับ
สี่ช้อนนะฮะ ครับอ๋อ
ครับสี่ช้อน
เราเพิ่มไปสี่ช้อน
ครับ
แล้วมันยังไงครับ
ทีนี้ ทีนี้อ่าเพิ่มเพิ่มพอเพิ่มสี่ช้อนเนี่ยก็จะมองเห็นความแตกต่างก็คือปาล์มกับสามช้อนกับสี่ช้อนสี่ช้อนเนี่ยจะโตมากกว่าเดิม แล้วก็สมบูรณ์แล้วก็ยอดของมันเนี่ยคือมันจะใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าปกติคือทั้งใหญ่ทั้งยาวหมายถึงว่า ถ้าสมมติว่ายอดมันยาวหรือโตก็เท่ากับว่าข้างล่างเนี่ยฮะการการเจริญเติบโตของพืชและรากเนี่ยมันขยายมากขึ้น
อ๋อ
ถ้าขยายมากขึ้นมันก็ทำให้กินอาหารได้มากขึ้น ถ้ามากขึ้นกินอาหารได้มากขึ้น มันก็จะโตเร็วขึ้นครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการทดลองที่อาจารย์ประสานสรุปว่ายังไงครับสรุปให้ผมฟังหน่อยเถอะครับตรงนี้
ในตรงนี้ก็คือมันใช้สามช้อนช้อนแล้วมันตอบโจทย์ ผมก็เลยอ่ะลองลองดูว่าเอ๊ะปาล์มเพราะว่าเราใช้แต่ปาล์มโตใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าปาล์มโตเนี่ยเราจะรู้ใช้ประมาณไหน แล้วตอบโจทย์ได้ยังไง แต่ปาล์มที่อายุประมาณนี้เรายังไม่เคยใช้สี่ช้อน
อ๋อ
ก็เลยเป็นการที่ว่าอ่าเราทดลองระหว่างสามกับสี่อันไหนจะตอบโจทย์ได้ดีกว่ากัน หรือเท่าเดิม ถ้าเท่าเดิมก็เท่ากับว่ามันเปลืองมากขึ้นอ่าควรจะใช้สามช้อน แต่เนี้ยพอใช้แล้วครับ มันตอบโจทย์ได้มากกว่าที่เราคิดอีกครับ